แผลเนี้ยถ้าเกิดเล่นไม่ได้ตังค์นะครับ หาวัดที่ใกล้ที่สุดบวช
โอ้โห
อย่างเดียวไม่ฝืดมากเนี่ยเวลาเล่นกับเซียนเล่นกับกึ่งเสือกึ่งหมูอ่ะที่กำลังหัดอยู่เป็นเซียนอยู่สามารถกินได้เลยเนี่ยตัวนี้เลยบอกว่าเป็นแผลใหม่ที่น่าเล่นมากๆนะครับเพราะทำได้สองขยักเลย
พี่บอยตอนนี้มีแผลไหนใหม่ๆน่าเล่นบ้างพี่ตอนนี้
นี่เลยตัวนี้เลยน่าเล่นนี่
อ่าอันนี้คือ
น้ำยาจับเตาเสียงเห็นไหมน้ำยาจับเตาเสียงที่เดียวในไทยอ่าจริงๆนะอันเนี้ยจากช่างบอยเลยนะตัวนี้น่าเล่นมากๆนะครับเป็นแผลวางงานแล้วกันเป็นแผลใหม่ที่น่าเล่นมากๆทำไมถึงบอกว่าน่าเล่นใช่ไหมครับตัวนี้เป็นน้ำยาจับเตาเสียงเล่นได้สองขยักขยักแรกเลยคือเล่นให้มันเป็นเทฝืดขยักที่สองเล่นให้มันเป็นฝังทึบ
อ่า
เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการทำให้มันเต๋าเทฝืดก่อนนะวิธีการทำเลยได้น้ำยาไปแบบนี้เขย่าก่อนมาดูวิธีการทำเนี่ยเต๋าเนี่ยเดี๋ยวเราเทสให้ดูก่อนนะว่าเต๋ายังไม่ได้ทำอะไรมาเห็นไหม
Okay.
อ่า
เวลาเล่น
อันนี้คือเต่าวัดดวงจานวัดดวงเลย
อ่า นี่เดี๋ยวเราจะทาเหี่ยวแทงเบอร์หกนะครับนี่เขย่าน้ำยาออกมาแบบนี้เอานิดเดียวพอนะแล้วรูปประมาณนี้ฟุ๊บอ่าเอารูปประมาณนี้นิดนึงเห็นไหม
อืมอันนี้คือแห้งแล้วเห็นนี่คือแห้งแล้วไม่มีคราบนะ
เห็นไหม แห้งแล้วนะ อ่านี่นะตามที่จริงมันเล่นได้เลยจับปุ๊บเล่นได้เลยแหละเนี่ยแบบนี้ก็รอเล่นได้เลยแป๊บเดียวประมาณสี่ห้าวิเล่นได้เลยนะอ่าทีนี้พอจับเข้าไปแล้วเราจะไปฟังยังไงเราจะไปฟังยังไงใช่ไหมเต๋าเนี่ยเราจับหน้าเหี่ยวเข้าไปเราต้องไปรอแทงเบอร์หกอย่างเดียวถ้าเกิดเป็นหน้าอื่นมาเห็นไหมมันจะเทไปพร้อมกันหมดเลยเห็นไหมแต่ถ้าเกิดหกมาเห็นไหมครับ
อ่า
อ่ามันจะค้างเห็นไหมเห็นไหมมันจะค้างแต่ทีนี้เวลาเราเทปึ้งฟังนะครับขยักแรกน่ะขยักแรกมาแล้วขยักที่สอง
อ่า
เห็นไหมครับมันจะตกสองจังหวะจังหวะแรกมันไปปุ๊บจังหวะที่สองน่ะเห็นไหม
อ่า
แล้วตัวนี้ดีด้วยนะเวลาครอบฝาเข้าไปเนี่ยมันไม่ฝืดมากมันไม่ฝืดมาก
ข้อดีของไม่การฝืดมากนี่มันเป็นยังไงพี่
ใช่ ไม่ฝืดมากเนี่ยเวลาเล่นกับเซียนเล่นกับกึ่งเสือกึ่งหมูอ่ะกึ่งเสือกึ่งหมูคนที่กำลังหัดอยู่เป็นเซียนอยู่สามารถกินได้เลย
อ่า
เพราะมันไม่ได้ไปฝืดมากขนาดนั้นเห็นไหมถ้าเกิดเทเทเทแรงๆเนี่ยเทใส่ฝาเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยเห็นไหมมันจะพอดีเลยนะครับตัวนี้และทีเนี้ยถ้าเกิดไปเจอเจ้ามือที่มันต้องการเช็ดลูกอ่าอยากเช็ดแล้วแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยจะเช็ดให้มันออกแล้วเนี่ยไปดูยิ่งไปกันใหญ่แล้วยิ่งฝืดกว่าเดิมเลยนะครับเนี่ยตัวนี้เลยบอกว่าเป็นแผลใหม่ที่น่าเล่นมากๆนะครับเพราะทำได้สองขยักเลยตัวนี้ถ้าเกิดวางงานได้จับเต๋าได้นะครับแผลเนี้ยถ้าเกิดเล่นไม่ได้ตังค์นะครับหาวัดที่ใกล้ที่สุดบวช
อ่า โอ้โห
อย่างเดียว
เออ
จริงๆแผลเนี้ย
อ้าวช่างบอยการันตี
อ่าถ้าขวดเล็กๆแค่นี้ก็เล่นได้เป็นปีสองปีแล้วเนี่ย
อ่า
นี่เวลามองไปแบบเนี้ยเห็นไหมเหมือนทำให้เห็นเมื่อกี้มันไม่มีคราบจริงๆเห็นไหมครับสามารถเล่นได้มันไม่เหมือนกับน้ำยาสมัยเก่าอันนี้คือแผลเก่าใช่ไหมครับแผลเก่าที่เราเล่นกันแต่ก่อนช่างบอยก็เล่นแบบนี้แหละ
อ่า
ปัญหาเลยคือมันเป็นคราบแล้วมันฝืดมากจนเกินไปปัญหาที่สองแล้วปัญหาที่สามเลยมันมีกลิ่นกลิ่นแรงมาก
อ่า
แต่อันนี้
อ่า
กลิ่นน่ะ รุ่นเนี้ยกลิ่นน่ะมีแต่ต้องเอาจมูกเข้าไปดมถ้าเกิดไม่เอาจมูกเข้าไปดมก็ไม่ได้กลิ่น
อ่าเล่นสถานการณ์จริงคนใกล้ตัวไม่ได้กลิ่นแน่นอน
ใช่แต่ก่อนเนาะช่างบอยไปเล่นเนี่ยเอาไปเล่นสถานการณ์จริงดูดบุหรี่อัดเจ้ามือนั่นแหละเพื่อให้เขาได้กลิ่นบุหรี่ไม่ให้ได้กลิ่นน้ำยาแต่ตัวนี้ไม่ต้องไม่ต้องตัวนี้ออกแบบมาให้เรียบร้อยแล้ว